หากคุณเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ 5 พฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เกิดแบคทีเรียในตู้เย็นถึง 10 เท่า นักไตวิทยาได้เผยแพร่บทความเกี่ยวกับวิธีการเก็บของในตู้เย็นอย่างถูกต้องเพื่อลดโอกาสเกิดการเพิ่มขึ้นของแบคทีเรียในตู้เย็น เนื่องจากหลายคนมักมีพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องในการเก็บอาหาร ซึ่งอาจทำให้แบคทีเรียเพิ่มขึ้นได้ถึง 10 เท่า ดังนั้นวันนี้ผมจะพาทุกๆท่านไปเช็ค 5 พฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เกิดแบคทีเรียในตู้เย็นได้ง่ายๆ 1. การใส่จานเดิมลงในตู้เย็นโดยตรง หลายคนมักใส่อาหารที่เหลือในจานโดยตรงลงในตู้เย็น แนะนำให้ใส่อาหารที่เหลือในกล่องเก็บความสดที่มีฝาปิด และปิดมันให้แน่นเพื่อลดการเข้าของแบคทีเรีย 2. การใส่ผักลงในตู้เย็นโดยไม่มีบรรจุภัณฑ์ หากต้องการใส่ผักลงในตู้เย็นโดยไม่มีบรรจุภัณฑ์ ควรเก็บผักในถุงพลาสติกแยกต่างหากและปิดปากถุงอย่างแน่นหนา เพื่อป้องกันการติดเชื้อจากแบคทีเรีย 3. การละลายเนื้อสัตว์หรืออาหารทะเลซ้ำหลายครั้ง เมื่อต้องการใช้เนื้อสัตว์หรืออาหารทะเลบ่อยครั้ง ควรแยกใส่ถุงแยกและวางในช่องแช่แข็งและนำออกมาใช้เมื่อต้องการเท่านั้น เพื่อลดโอกาสเกิดการเพิ่มขึ้นของแบคทีเรีย 4. การเก็บอาหารที่ไม่ได้ปิดผนึก หากมีอาหารที่ไม่ได้ถูกปิดผนึกควรวางในกล่องเก็บความสดหรือขวดแก้วที่มีฝาปิด เพื่อป้องกันการเข้าของแบคทีเรีย 5. การใส่อาหารที่มีอุณหภูมิสูงลงในตู้เย็นโดยตรง หากมีอาหารที่ปรุงสุกแล้ว และต้องการให้อุณหภูมิลดลง ควรปล่อยให้อาหารที่ปรุงสุกแล้วเย็นลงก่อนจึงนำมาใส่ในตู้เย็น แต่ไม่ควรทิ้งอาหารไว้ที่อุณหภูมิห้องนานเกิน 2 ชั่วโมง เนื่องจากอาหารที่ยังอุ่นอาจเป็นสาเหตุให้เกิดการเพิ่มขึ้นของแบคทีเรียในตู้เย็น การปฏิบัติตามวิธีการดังกล่าว จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดแบคทีเรียในตู้เย็นให้น้อยลง ซึ่งเป็นการรักษาความสดของอาหารและสุขภาพของท่านให้ดีมากยิ่งขึ้น